สวัสดีครับ ผมผู้จัดการปอนนะครับ จากเพจปอนฟอร์ดพระนครนะครับ วันนี้ผมมีตัว Everest เป็นรุ่นไทเทเนียมขับเคลื่อนสองล้อ ฟังไม่ผิดนะ คันนี้เป็น Everest Titanium ขับเคลื่อนสองล้อ ราคารุ่นนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ไม่รวมขาวมุกขาวมุกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่าสีนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้แต่งแบบทรงสุลต่านเลยไปดูกันครับ เริ่มจากคันนี้นะ อย่างที่ผมบอกเป็นสีขาวมุก เพิ่มค่าสีเนี่ยจากราคาตัวรถ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ด เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ไฟหน้าคันนี้เปลี่ยนใหม่นะ ที่ผมบอกว่า ฟังไม่ผิดรุ่น เพราะว่าเราอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับ คันนี้ตัวขับเคลื่อนสองล้อนะ เปลี่ยนไฟหน้าใหม่ อันนี้ก็คือไฟหน้าเบิกศูนย์นะครับ ไฟหน้าเบิกศูนย์เลย เบิกป้ายแดงนะครับ มันมีสองแบบนะ ถอดป้ายแดงกับเบิกใหม่ ราคาไม่เหมือนกัน แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะสูงกว่าโคมจีนนะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งคือโคมจีน ไอ้ที่อยู่ประมาณหลักหมื่นปลายๆประมาณนั้น อันนี้คือโคมแท้นะครับ เป็น Matrix แอล อี ดี ตัวนี้คือแท้หมดเลยนะ เปิดระบบแท้หมดเลยนะ on ระบบไฟเนี่ย ไฟก็ปัดซ้ายปัดขวานะครับ มีไฟสูงออโต้ด้วย รุ่นนี้ที่บอกว่าใส่ไฟหน้า Matrix ได้และใช้ระบบได้ทุกอย่างนะครับ ก็คือรถที่มีกล่องเรดาร์นะ สามารถเปิดระบบใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้คุ้มค่ามากสำหรับตัวไฟหน้า Matrix เฉพาะไฟหน้าอย่างเดียวก็ราคาก็ต้องมีครึ่งแสนนะครับ มีครึ่งแสนแน่นอน แล้วก็จัดการคือ wrap ฟิล์มชานะครับ เป็นสไตล์รถแบบรถอเมริกันเนาะ ก็ wrap หน้าท้ายนะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่คุมโทนนะครับ เป็นสีดำด้าน กระจังหน้าก็เป็นแบบทรงแรปเตอร์ ไฟ mini light สามจุดมีให้ แล้วก็ตัวอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงนะครับ เป็นคำว่าเอเวอเรสต์ตัวใหม่ยูโรห้าไม่มีแล้วนะ อันนี้คือเบิกติดให้นะครับ ก็จะเป็นของศูนย์เบิกได้ ชุดแต่งรอบคันอ่ะให้ดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเนี่ยชุดสเกิร์ตเป็นงาน เอ เค ซี ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด เอ เค ซี จะมี วี หนึ่ง วี สอง แล้วก็ วี สาม ตัวนี้คือเวอร์ชันล่าสุดคือตัวเวอร์ชัน วี สาม มีไฟนะ จะมีไฟด้านข้างซ้ายขวาเลย สังเกตได้ง่าย เอ เค ซี เวอร์ชันสาม จะมีไฟ หนึ่ง สอง ไม่มี แล้วก็คิ้วล้อด้านข้าง คันนี้ก็จัดการ wrap เป็นแบบลาย Kevlar นะ อันนี้คือลาย Kevlar นะ ลายๆหน่อยสวยสวยเลย แล้วก็จะทรงโหลดแบบจัดทรงแบบสุลต่าน โหลด สอง นิ้ว ด้วยเซ็ตโหลดของ Profender เป็นรุ่น Mono สองจุดศูนย์ ตัวโช้คเนี่ยเป็น strut ปรับเกลียวโหลด สอง นิ้วได้ แล้วก็ยกเป็นความสูง standard ได้นะครับ สามารถสไลด์กระบอกได้ เพราะว่าเป็น strut ปรับเกลียว มีกระปุก sub tank ปรับแข็งอ่อนแปดระดับนะครับ มีปีกนกให้ มีลูกหมากกันโคลงให้ คือยกเซตเลย คือลูกค้าไม่ต้องแบบไปซื้อแยกมาใส่นะ ราคาจะสูงกว่า ถ้ามาเป็นเซตราคาถูกกว่าเยอะเลยนะครับ เราจะส่งให้เลยเรียบร้อยนะครับ โหลด สอง นิ้ว แล้วก็ตัวล้อ ล้อเนี่ยมันเป็นลายเทียบจากเวกนะ แต่อันนี้ไม่ใช่เวกนะ เป็นของ Oasis นะครับ ก็คือแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่นิยมนะ ก็ลองจากพวกเวกนิดเดียวเนาะ ราคาก็ถูกกว่าเวกพูดได้ง่าย แต่ว่าเป็นลายแบบเวกศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขอบ ยี่สิบ อี ที บวกสิบห้า นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Toyo Tires Open กันที่ ตัว เอ ที สาม นะครับ ตัวนี้ก็วิ่งนุ่มนะครับ สเปคก็หน้ากว้าง สองเจ็ดห้า ความหนา ห้าสิบห้า ขอบ ยี่สิบ ถ้าเราไม่ชอบสเปคใหญ่ก็มีสเปคนะ จะเป็น สองหกห้า หน้ากว้างนะ แล้วก็ความหนา ห้าสิบ ขอบ ยี่สิบ นะครับ เลือกได้ ชุดเบรกคันนี้ Upselling ใหม่นะครับ รถแต่งสวยแล้วนะครับ ความปลอดภัยก็ต้องมาด้วย เปลี่ยนชุดเบรกใหม่เป็นตัว สิบเก้า แซด ของ Panamera ปั๊มเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็โลโก้ปั๊มเนี่ยเป็นสีดำ จานหน้าคันนี้ใส่ขนาด สี่หนึ่งศูนย์ นะ ใส่ได้ สี่ศูนย์ห้า ถึง สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าเป็นหลัก อย่างที่ผมบอกสังเกตง่ายๆ คิ้วล้อ wrap ลาย Kevlar โลโก้แก้ม wrap แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับ ปกติตัวโลโก้แก้มกับตัวกระจกเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียมมันจะเป็นสีโครเมียมใช่ไหม สีโครเมียมคือแบบนี้ นี่พวกขอบกระจก ตัวนี้คือไม่ได้เก็บงานนะ ก็คือให้เห็นเป็นเอกลักษณ์ของตัว ไทเทเนียมเลยนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือด้านข้างคำว่าไทเทเนียมก็จะการ ใส่เป็นสีดำเรียบร้อย ของเดิมเป็นโครเมียมนะ ราวหลังคานะครับ เป็นสีดำเงา เหลือบันไดข้าง พวกมือเปิดนี่ก็ทำนะ นี่ชุดเบรกด้านท้ายเนี่ย จานเบรกจะเป็นจานขนาด สี่ร้อย นะ สี่ร้อย นะครับ ถ้าเป็น สิบเก้า แซด เนี่ย หลังใส่ได้ สามแปดศูนย์ ถึง สี่ร้อย นะครับ ขึ้นอยู่ความชอบนะ สามแปดศูนย์ ก็คือสเปคมาตรฐานของมัน แต่ถ้าเป็นสเปค สี่ร้อย เนี่ย คือมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ เหมือนกับ ยี่สิบ แซด กับ ยี่สิบเอ็ด แซด นะ ขนาดจานหน้าหลังนะครับ แล้วก็ปั๊มเป็น สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้า ด้านหลังก็มีโช้คของ Profender นะครับ เป็นตัวโมโน สองจุดศูนย์ ปรับแข็งอ่อนแปดระดับ เป็นกระปุก sub tank มีสปริงหลังโหลด มีสตาร์ทปรับเกลียวให้ คันนี้คือโหลด สองนิ้วนะ ถ้าเบื่อความเตี้ย สามารถปรับได้นะครับ เป็นสตาร์ทปรับเกลียว ไฟท้าย ไฟท้ายเดิม แต่ว่า wrap ฟิล์มชานะครับ อย่างที่ผมบอกข้างต้นไป แล้วก็สเกิร์ตด้านท้ายเป็นตัว เอ เค ซี ตัวใหม่ล่าสุดเป็นเวอร์ชันสาม มีไฟทับทิมตรงกลางนะ นี่ จะมีโลโก้เป็น เอ เค ซี นะครับ มีท่อด้วยท่อ เอช เค ตัวนี้ท่อ เอช เค นะครับ เป็นแบรนด์ เอช เค เอส นะครับ เป็นท่อคู่ออกข้างเนาะ มันเดินมาเส้นเดียวเป็นท่อเลสนี่แหละ แล้วก็ตรงปลายมันจะแยกออกคู่นะครับ เป็นปลายคาร์บอน อ่ะ ประมาณนั้น ราคาอีกรอบนึงนะ รุ่นนี้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน เป็นราคาตัวรถเปล่าๆนะครับ ของแต่งก็บางรายการแถมได้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ ประมาณนั้น ภายในรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้ มันเป็นตัวขับสองนะ มันมีหลังคาซันรูฟ หลังคาเปิดได้นะ ตัวเนี้ยเป็นซันรูฟ ถ้าอยากได้ซันรูฟต้องซื้อตั้งแต่ไทเทเนียมขับสองรุ่นนี้เลยนะครับ แล้วก็เบาะภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังทั้งคัน ปรับไฟฟ้า รุ่นนี้เครื่องยนต์ผมลืมบอกไป มันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ไบเทอร์โบ หรือที่เรียกกันก็คือว่าเทอร์โบคู่นั่นแหละ เครื่องยนต์เป็นตัว สองพัน ดีเซลนะ แรงม้าก็ สองร้อยสิบ แรงม้าเนาะ แรงบิด ห้าร้อย นิวตัน เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีด สนใจราคาอีกรอบนึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคาไม่รวมของแต่ง สนใจทักได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า ฝากกดไลค์กดแชร์เพจปอนฟอร์ดพระนคร อยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อได้ ผมมีไฟแนนซ์พื้นที่วิ่งเซ็นให้นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้แล้วกัน สวัสดีครับ